ข่าวดียินดีด้วยกลุ่มนี้รับเงินเราชนะ2เด้งรวมทั้งหมด 9,000 บาท คุณมีสิทธิ์ได้ไหมมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครที่อยู่ในกลุ่มเราชนะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่มพิเศษนะคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งนะคะท่านจะได้รับเงินทั้งสิ้นนะคะ 9,000 บาทเลยนะคะแต่ก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับกลุ่มพิเศษนะคะที่ไปลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าท่านเช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์แล้วท่านก็กดทบทวนสิทธิ์ไปนะคะที่เว็บไซต์เราชนะ .com แล้วนะคะ ในช่วงวันที่ 6 มีนาคมถึง 13 พฤษภาคม 64 นะคะก็สามารถตรวจสอบเช็ครายละเอียดนะคะสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราชนะ อีกทีในวันที่ 21 นะคะจะประกาศผลผู้ผ่านเกณฑ์นะคะทีนี้สำหรับใครที่ประกาศผลผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะจะได้รับวงเงินทั้งสิ้น 7,000 บาทนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคม 64 นะคะซึ่งรวมกับของใหม่ที่เราชนะรอบ 2 นี้นะคะอีก 2,000 บาทก็จะรวมเป็น 9,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสามารถสแกนบัตรนะคะหรือรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะจะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี้เท่านั้นนะคะจะต้องบริหารเวลาดีๆนะคะเพราะว่า ใกล้จะหมดเขตการใช้จ่ายแล้วนะคะอีก 1 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ 9,000 บาทนะคะที่ท่านจะได้รับนะคะแล้วก็เงินนี้จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะแม่บุ๋มก็ขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งนะคะกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเป็นกลุ่มที่ต้องการ ความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลนะคะทางรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติวงเงินนะคะกรอบวงเงินเพิ่มในโครงการเราชนะแล้วก็ขยายเวลานะคะที่จะใช้เงินก็คือให้กลุ่มนี้นะคะได้มีโอกาสได้มีเวลาได้ออกไปใช้เงินนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็น 9,000 บาทเลยนะคะซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนแสดงความยินดีกันอีกครั้งนะคะถ้าเกิดว่าใครได้เงินแล้วนะคะได้รับสิทธิ์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ